ซีรีส์คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ฝากประจำ 400,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 3.5% ฝาก 48 เดือนได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับ เราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับ และก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย 365 วัน วงเล็บปิดนะครับ ถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับ เราฝาก 6 เดือน เราฝาก 9 เดือนบ้างนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่า 9 เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับ เราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ 200,000 บาทคูณอัตราดอกเบี้ย 0.5% คูณวงเล็บ 365 หาร 365 วันนะครับ เท่ากับ 200 บาทนะครับ ได้รับดอกเบี้ย 200 บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับ เพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับ ทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง 4 ปีจะมี 29 วันนั่นเองนะครับทำให้บางปีมี 366 วัน ไม่ใช่ 365 วันเสมอไปนะครับ เพราะนั้นต้องดูให้ดี มันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับ เดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับ ดูให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิด คำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย ฝากประจำแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ มาดูแบบแรกกัน นะครับ เงินต้น 400,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ย 3.5% จำนวนวัน 1 ปี 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 14,000 บาทนะครับ ปีที่2นะครับ สะสม 414,000 บาท ดอกเบี้ย 3.5% จำนวนวันที่ฝาก 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 14,490 บาทนะครับ ปีที่3นะครับ สะสม 428,490 บาท ดอกเบี้ย 3.5% จำนวนวันที่ฝาก 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 14,997 บาท 15 สตางค์ ปีที่ 4 สะสม 443,487 บาท 75 สตางค์ ดอกเบี้ย 3.5% จำนวนวันที่ฝาก 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 15,522 บาท 5 สตางค์นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ย 59,009 บาท 20 สตางค์นั่นเองนะครับ คราวนี้นะเสียภาษี 15% นะครับ 599,009 บาท 20 สตางค์นะครับ เสียภาษี 15% ก็ 15% คือ 8,851 บาท 38 สตางค์นะครับ 59,009 บาท 20 สตางค์ลบ 8,851 บาท 38 สตางค์ เป็นเงินนะครับที่ได้รับนะ 50,157 บาท 82 สตางค์นะครับได้รับโอนเข้าบัญชีเลยนะหักภาษีเรียบร้อยแล้วนะครับ มา สรุปเงินต้นนะครับ 400,000 บาทบวกอัตราดอกเบี้ย 50,157 บาท 82 สตางค์นะครับได้รับไปเลยนะส่วนภาษีก็ไปยื่นนะครับภาษีปลายปีนะครับอันเนี้ยมันเป็นภาษีที่ผมรวมมานะครับจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ ต้องแยกนะครับในแต่ละปีอันนี้ผมสรุปรวมให้ฟังว่าวิธีการคิด มันเป็นแบบไหนนะครับโอเค ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับกันบ้างนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับในกรณีที่ฝากประจำได้ดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับ โดยนะครับเงินต้น 400,000 บาทในแต่ละปีจะได้รับอัตราดอกเบี้ย 14,000 บาทนะครับรวมอัตราดอกเบี้ย 56,000 นะครับหักภาษี 15% ก็หักภาษี 8,400 บาทนะครับเป็นดอกเบี้ยที่ได้รับคือ 47,600 บาทนั่นเองนะครับ สรุปเงินต้นนะครับ 400,000 บาทบวกอัตราดอกเบี้ย 47,600 บาทนะครับเป็น 447,600 บาทนะครับได้รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับกันทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้นอาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับ เริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับ ด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขา เปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับ ก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ